เด็กจิ๋วเล่นอะไรคะเนี่ย
ตอนตอนซ่อนไพ่การ์ดเด็กจิ๋ว
ซ่อนการ์ดเด็กจิ๋วอ่ะป๊าป๊าซ่อนแล้วนะมีหกการ์ดนะหาให้เจอนะคะ
ให้เฉลยใบเดียว
เฉลยไปเดียวเหรอ
เฉลยใบเดียว
เอ้า อยู่ในอะไรที่มันนุ่มๆ
ยังไงอะไรที่มัน เจอแล้
เออ ก็หนูให้ป๊าบ้ายอ่ะ
ว
อ่ะใบที่สอง
ใบ
อยู่ในอะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยม มีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน
ดูว่า
เออ <laughs> อ่าใบที่สามหาเร็วใบที่สามอยู่ในอะไรที่แบบว่า หนูนั่งทับอยู่เหรอ
เฮ้ย
อยู่ในก้นไม่ใช่ ที่หนูนั่งทับอยู่เหรอลูก
เอเดรี
<laughs> ได้กี่ใบคะ
อืม
ที่ เอ่อ ใช้เขียนหนังสือค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่หนูใช้เขียนหนังสือ หนูใช้อะไรเขียนหนังสือคะ
เอ็นซีเรียล
ไม่ใช่ <laughs> เจอไหม
เขียนหนังสือที่สอง
ด้วย
ไม่เจอแล้ว
<laughs> เฉยอยู่ในสิ่งที่อะไรที่หนูรักที่สุดแล้วลูก
อืม นาย นายพูด
หนูรักฟูจิซังที่สุดเหรอ
เปล่า อยู่ในป๊าป๊าคนนั้นรักป๊าป๊าที่สุด
เฮ้ย จริงเหรอ
อืม
มา มาผ่าตัวป๊าดูเลยลูก
ไม่มีพา
อ่ะอ่ะดูสิอยู่ไหม <laughs> โอ้ยผ่านท้องป๊าป๊ามาเลยค่ะ เออ